สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายพาพี่น้องมาชม ควายพ่อใหญ่ปิกพี่น้อง เราเลี้ยงควายมาพี่น้องไว้เราขายออกไปละสองโตได้100,000พี่น้อง เหลือนี่เราสิเก็บไว้ประดับคอกไว้ต่อยอดต่อไปจ้าพี่น้อง พามาเบิ่งเลยจ้า ฝากกดติดตามในเด้อจ้า พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้าเนาะ งามไว้ควายหน่อยเจ้านี่เนาะ
งามนี่แม่
งามงามไหม
บัวเงินตัวพอมัน
อันชุดก่อนจังบ่งามเนาะ อันที่เจ้าซื้อมาอันมันติดมานำนะ เป็นน้อยๆออดหลอดเอเลียด
ว่าที่มันได้ขายสองตัวแสนหนึ่ง
ฮะ
สองตัว
สองตัวใด
สองตัวที่ซื้อมากับแม่นี่
เอาอีหลีนี่
ขายแสนหนึ่ง
ปาด
เจ้ามาวนกับผมเลยเนาะมันงาม
เอาตัวนี้คือเป็นตีงับตีงับแล้วนี่
นี่ว่าไก่ไป
โอ้ตีงับ
ไก่แล้วเด้
ตีงับตีงับแล้ว แต่ว่านมบ่ทันได้อันคัดปานใดเนาะ
เออ
เออ ปาดสองตัวได้ขายเป็นแสนติ ช่วงมันขึ้นน่ะบ่เหรอ โอ้แม่นอยู่ช่วงมันขึ้น เออเออ ขนาดบ่งามปานใด เอ๊ะมันได้จักเดือนเจ้าขายไปเนี่ย เป็นสาวแล้วบ่เหรอ โอ้ น้องปีกว่าใหญ่2 ปีแต่ว่าบ้านได้ทับ
ตัวนี้ก็ปีกว่านี่
ไส
นี่เนาะเพื่อหน่อย
ปีกว่าแล้วบ่นี่
อืม
โอ้ปีกว่าแล้ว
เดือนอยู่
อืม แต่ว่างามอยู่ หางเหืองกกขา บันทงบันไทย
กล้วยบัวเงินเขาอยู่ฟาร์ม
อืม แม่นี่สมเราไปนี่
ว่าสิบ่ติดหรือบ่มัน
มันมิดอยู่ติ
เดือนนะ
โอ้
มันสินี่น้ำหมกดอนให้จังได๋ล่ะ
แต่บักดอนยังติ
อืม
แม่
แล้วตัวนี้มันทับกันกล้วยทุเรียน
แม่นี่ก็สิอีกประมาณครึ่งเดือนเด้อข่อยว่า
ว่าคือ
อืม
อยู่ละคุณ
เนาะ
เพราะว่าช่วงแรงเด้นครับ
อืม อืม แล้วนมสิไข่สิตึงคัดมาคักๆแล้วจังสิออก ประมาณครึ่งเดือนพุ่นละเอาไปล่ามท่วงพุ่นบ่
เออลามแล้วมันอยู่เลยแกน
ใส่เราเกี่ยวเขาอยู่ใส่
คุณเด็ก
อ๋อ ยามมื้อเช้ามันจังบ่แดดเนาะ
ไปจ้าของหัวโค้งเนี่ยไปหุ่นแล้ว
ป้าดใต้โคมลงไปเกี่ยว
เดี๋ยวมามัน
เออ แสดงว่าทงนี่บ่ได้เอารถเกี่ยว สิค่อยเกี่ยวเอา อันเฟี้ยงที่สีอยู่หั่นได้เฟี้ยงมาแต่ไสซั่น
เจ้า เจ้าเอ้ย
ป๊าด เอาใส่ธงใด
อยู่พุ่นล่ะ
อ๋อ แกมาแต่อีกธงหนึ่งพุ่น ค่อยเฮ็ดไปจั่งซี้ก็ดีดีล่ะ คันบ่ฟ้าว นี่ ค่อยเกี่ยว ค่อยมัด ค่อยขน
เออ มันได้อยู่กับที่นำ
เออ มันได้อยู่กับที่
เรียนเฮ็ดให้จ้างเพิ่น 8,000
อันธงนั่นหลายปานใด บ่ อันน่านจักไร่ 8,000 นี่
10 ไร่อยู่
โอ้ ให้ลาวเหมาให้ลาวอันเฮ็ดให้แล้วเลย บ่ได้รวมสีตั๊ว
บ่แล้ว
มีแต่เกี่ยวแต่ขน
มีแต่เกี่ยวซื่อ สีไปมัดเอา
โอ้
มีแต่เกี่ยวซื่อ
ให้ลาวค่อยเฮ็ดเอาติ ลาวก็เกี่ยวกับลูกกับเมียลาวติ
เพราะว่าลาวก็อยู่กับหั้นเนาะ
เขาอีหยังล่ะ เขาใหญ่นี่บ่
เขาใหญ่
ก็เฮ็ดเอาอยู่ดอก ดีกว่าอันบ่มีแนวเฮ็ด
นอนเล่นอยู่
ห่วย เงินตั้ง 8,000 เนาะ เฮ็ดแล้วๆ ก็ได้ <laughs> บ่แม่นน้อยๆ 8,000 โอ้ หญ้าก็พอมีเล็มอยู่ เอ้า น้ำก็มีกินอยู่กับนี่ นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเลี้ยงควาย ดีกว่าเลี้ยงงัวบ่ งัวมันไวเนาะ มันไว มันว่อง มันกินยาก เออ มันสบายหม่องนี่
นี่ฮ้อนแน่บ่ได้นี่
ยามันแล้ว มันน้ำบ่อึดเนาะ
ว่าเอานอนมัน
น้ำเฮาบ่อึดให้ควาย โอ้ สิได้สมาชิกเพิ่มอีกบัดนี้ กำลัง เดี๋ยวนี้กำลังขึ้นเด้ ราคาเริ่มขยับแล้วเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> เอาท่อมไว้ก่อนติ โอ้ เออ เอาไว้ให้มันอันต่อยอดให้มันได้หลายๆ ก่อนเนาะ ไหนๆ เฮาก็อยู่กับที่กับไฮ่กับนาแล้ว เฮาก็เลี้ยงไป เออ ที่ทำกินก็มี ไฮ่นาบ่อึดบ่อยาก ดินดอนเพิ่นบ่อึด พุ่นเพิ่นขุดอันสา พุ่นน่ะ ปลากระแตกสวดๆ อยู่พุ่น บ่อนว่าซั่น พุ่นน่ะ ป๊าดเนาะ พี่น้อง อยู่บ้านเฮานี่เป็นตาอยู่คัก วิถีชีวิตบ้านๆ นี่พี่น้องนี่ ฝั่งนี้เพิ่นก็ พุ่นน่ะ เป็ดก็ลอยเล่น ดูพี่น้องเป็นตาอยู่ดิ ฝั่งนั้นก็ปลูกอ้อย ปลูกอ้อยพี่น้อง สวนอ้อย สวนอ้อย สวนยาง พี่น้อง มีโรงสีพร้อมเด้ ยามว่างก็มาสีข้าว ขายห้ำขายข้าวปลายพี่น้อง แกบก็ได้ขาย อู้พี่น้องเอ้ย อยู่กรุงเทพกรุงไทยเก็บเงินได้หลายๆแล้วก็ มีไฮ่มีนา บั้นปลายชีวิตก็มาอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ อยู่นำไฮ่นำนาเฮานี่ล่ะ หาอยู่หากินนำไฮ่นำนาเฮา วิถีชีวิตบ้านๆ สบายใจสุขใจพี่น้อง บ่มีเงินก็ขายข้าว